สวัสดีครับก็ตอนนี้นะฮะก็ 1 ทุ่มครึ่งเศษๆแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่รออยู่นะนี่ก็เป็นไลฟ์คั่นเวลาก่อนนะครับผมเพราะว่าทีมงานเนี่ยกำลังเตรียมติดกล้องเตรียมสิ่งของเตรียมวัตถุดิบในโจทย์ต่อไปกันอยู่นะฮะก็สำหรับใครที่รออยู่รอแป๊บนึงนะครับนี่ไปคุยกับแม็กก่อนแล้วกันรอเวลา นะฮะก็ จะบอกเลยว่าวันนี้วุ่นวายมากแล้ว เราจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษคนนึงนะแต่เรายังไม่บอกเป็นใครนะครับผมก็ บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน ครับ
แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่ง donate กันมานะ เพราะว่า เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกล้องใหญ่ก่อน อันนี้เรามาไลฟ์คั่นเวลาเพราะว่าเขากำลังเซต
ไลฟ์แค่เวลานะครับ
ระบบอยู่นะครับ
ใช่ครับเผื่อใครกำลังรออยู่นะครับคุยกับแม็กก่อนนะอย่าเพิ่ง คิดถึงน้องๆครับคิดถึงแม็กก่อนแล้วกันน้องๆกำลังรออยู่นะครับผมก็ ทำเสียงหล่อทำไมก่อน <laughs> โอเคไหนพี่ตอนนี้มีคนรออยู่เยอะไหมครับ
ตอนนี้300กว่าคนแล้ว
ครับผมก็ สักแป๊บนึงนะครับ ได้สนุกแน่นอนครับวันนี้แขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนี่คือยังไม่ออกมานะครับกำลังเตรียมตัวออกมาเหมือนกัน เซอร์ไพรส์แน่นอน
เสียงเบาๆจะใช่ เพราะว่ายังไม่ได้ติดไมค์นะทุกคน เดี๋ยวรอทีมงานเซตระบบก่อน
อีกแป๊บเดียวอย่าเพิ่ง donate กันมานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์กันจริงจังอีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้ไลฟ์คั่นเวลานะฮะ
คั่นเวลาครับ
ครับผมแม็กก็แค่เป็นคนคั่นเวลา รุ่นเก่าว่าไง new gen เขาได้เฉิดฉายกันแล้ว
ตามเวลาตามเวลา
พูดเศร้า
คุณเศร้าปะ
ครับก็ นานนะ
ตอนนี้400คนดูนะฮะ แต่อย่าเพิ่ง donate star กันมานะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไลฟ์อีกรอบนึงนะครับอ่ะพูดภาษาอังกฤษเลยบอกเขาหน่อย
Don't donate the stars now because we going to live in the camera now we are the real, not the real camera.
The real camera.
Now we waiting for the staff to prepare the cameras.
Yeah, prepare this.
Yeah.
Yeah,
So
power system.
yes, wait a second. Talking to
พี่ซีทำงานครับ วันนี้ซีทำงาน
นี่ซีไปทำงานนะครับ C is work day.
เขาบอกว่า 250 ดาวคือได้ photocard แล้วใช่ไหมใช่ครับ ก็คือ ไม่ต้องที่บอกสุ่มอ่ะคือสุ่มการ์ดว่าจะได้เป็นหน้าใคร ได้เป็นเจอใครอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าได้ดาวทุกคนนะครับ ได้ดาวทุกคน
ไม่ได้รูปทุกคน
เอ้ย ได้รูปทุกคน
คนที่ส่งดาวได้รูปทุกคนนะครับ
<laughs> ได้รูปทุกคน แต่จะได้ใครเนี่ยเดี๋ยวต้องไปลุ้น คือสมมติว่า donate มา 250 จริงๆ คือ donate เท่าไหร่ก็ได้ 105 ครั้งก็คือ 500 ก็ได้ 2 ใบ 210 ครั้ง 2,500 ก็ได้ 10 ใบอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่มีกั๊กนะเราแจกเต็มที่
ใช่ เราแจกหมดนะฮะ แต่แค่ว่าก็สุ่มว่าคุณจะได้เป็นหน้าใครรูปเดียวรูปรวม เพราะว่ารูปเดี่ยวก็จะมีคนละ5 acc รูปรวมก็จะมีคนละ5 acc เหมือนกัน ก็รวมไปทั้งหมด 40 acc นะครับ
ก็แต่อย่าเพิ่ง donate มาตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวรอ
ใช่ซึ่งเราจะรวมทุกไลฟ์นะไม่ต้องห่วงเลยคือไลฟ์แรกหรือไลฟ์สุดท้ายหรืออะไรเนี่ยเราจะรวมสตางค์ทุกคนเดี๋ยวเราจะมานั่งดูว่า
ไลฟ์อีกรอบหนึ่ง ครับ
ใครเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับในแต่ละรอบ
นะฮะอีกแค่แป๊บเดียวนะครับทีมงานจะเซตเสร็จแล้ว
รอแป๊บนึงนะฮะ
ครับผม
เพราะว่าการเซตระบบเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันจะแบบง่ายแต่ตอนนี้ก็คือด้วยความที่แบบเราอาจจะแบบว่าเอากล้องใหญ่มาด้วยนะครับมันก็เลยแบบ
ครับ แล้วก็เรามีกล้องหลายตัวนะจากหลายๆมุมก็เลยช้านิดนึงนะครับผมแต่ว่าคุณภาพแน่นอน
yes
ครับผมก็ คุยกับแม็กก่อนแล้วกัน
น่าจะใกล้แล้วหรือเปล่า เป็นไงทุกคนอยากถามอะไรแม็กไหมครับ
ครับ
วันนี้คุณแม็กนอนด้วยไหม
นอนครับเพราะว่าเดี๋ยวเคอร์ฟิวแล้วกลับไม่ได้แล้ว <laughs> นอนครับแต่ว่า ไม่รู้จะได้นอนกับพวกเด็กๆหรือเปล่าผมอยู่คนเดียวเหงานะ
อยู่นอนกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะ
ใครก็ได้ครับที่อยากนอนกับผม
อ่า
ตัวเล็กๆก็ดีครับ
อืม มาไม่เบียด
<laughs> ใช่ครับเตียงไม่ยั่ว ไม่ใช่ อ๋อ
เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อน
ใช่ อืม ตอนนี้เด็กๆทุกคนก็กำลังเตรียมตัวแต่ทุกคนรู้โจทย์กันหมดแล้วนี่ใช่ไหม
ใช
กำลังคิด่เมนูของตัวเองอยู่นะครับผมแต่ว่ายังไม่มีใครเริ่มทำอะไรกัน
ใช่แล้วครับ
เสียงดังนิดนึง แป๊บเดียว
น่าจะเริ่มใกล้กันแล้วและใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ครับผม
อ่ะรีวิวน้องแต่ละคนหน่อยในสายตาแม็กเป็นยังไงบ้าง
ก็
เอาคนแรกอ่ะน้องนัดก่อนมาใกล้ตัวสุด
อ๋อน้องนัทนี่ก็คือเป็นเด็กที่น่ารักนะครับผมก็เป็นเด็กที่ตั้งใจมากตั้งใจทำงานตั้งใจในการทำอะไรอย่างเช่นเต้นก็คือตั้งใจเรียน แล้วก็ acting อย่างเงี้ยตั้งใจในการเรียน acting มาก แบบบางทีตั้งใจมากเกินไปด้วยซ้ำจนบางทีบอกเฮ้ยนัทจะตั้งใจน้อยลงนิดนึงเพราะว่าเวลาตั้งใจอะไรมากเกินไปเราจะลืมสิ่งเล็กๆน้อยๆในระหว่างนั้นนะครับผม ก็คนต่อไป นิว นิวเนี่ยนิวนี่น่ารักมากเป็นเด็กที่เก่งแล้วก็น่ารัก เรียนรู้เร็ว เรียนรู้ค่อนข้างเร็วเลยครับก็ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วตอนแรกเป็นห่วงว่าเอ้ยมันเล่นกับยิ่งเฮียใช่ไหมที่แบบ ครั้งแรกเลย ก็น่าเป็นห่วงนิดนึงเพราะว่าบทตัวละครของเกื้อเนี่ยยากนิดนึงแต่ว่าได้เห็นว่านิวมีความสามารถแล้วก็มีศักยภาพแน่นอน แล้วว่านิวเนี่ยออกมาได้ดีเก่งแน่นอน ส่วน ใครต่อดียิม
อืม
ยิมนี่ คุยกับยิมประมาณชั่วโมงหนึ่ง จับประเด็นได้ประมาณ5 นาทีครับนี่เปรียบเทียบ
<laughs>
<laughs> เป็นเด็กที่กวนดีฮะแล้วก็เป็นเด็กที่อยู่ด้วยแล้วไม่เหงา คุยได้เรื่อยเปื่อยนะครับ ก็รู้สึกชอบเวลาเข้าห้องเวิร์กช็อปเนี่ยยินเนี่ยมาละมาหาพี่นะ คุยอะไรก็ไม่รู้ไม่มีสาระเลยแต่ก็รู้สึกสนุกดีเป็นเด็กที่น่ารักดีนะ แล้วก็เจมส์ คล้ายๆคล้ายๆยินเหมือนกันแต่ว่าคุยรู้เรื่องขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ น่ารักน่ารักทุกคนเลยมีอะไรก็จะแบบแชร์มาแบ่งปันว่าอะไรดีๆก็จะแบ่งปันกับทุกๆคนนะเจมส์นี่น่ารัก แล้วก็เน็ตเนี่ยบอกเลยว่า โชคดีนะที่เน็ตมาอยู่กับDoMunDiด้วยกันเพราะว่าเน็ตแม่งเป็นคนที่โคตรน่ารักเลย แล้วก็เป็นเด็กที่เด็กดีมากถึงแม้ว่าต้องใช้สปอตไลท์หลายดวงก็ เพราะว่าสปอตไลท์ต้องส่องนะเด็กดีขนาดนี้ ก็ น่ารักจริง ส่วน ครบยังนะติวเตอร์
อืม
เด็กใหม่สุดเลยไม่ค่อยคุยมาแรกๆนี่คือจะเป็นคนที่เงียบนิดนึงนะแบบว่า น่าจะเป็นคนที่แบบขี้อายขี้เกรงใจนิดนึงแต่พอได้คุยเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าน้องก็น่ารักน้องน่ารักทุกคน น้องน่ารักดีแล้วก็พอมันกล้าแสดงออกมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะเห็นด้านหลายๆด้านก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยสนิทกับมันมากขึ้นนะครับ
อืม อืม
ก็
ประมาณนั้น
น่ารักทุกคน
โอเคครับมีคนถามเกี่ยวกับดาวคือว่าถ้า ส่งดาวมาเราก็จะรวบยอดนะครับหมายถึงว่าตั้งแต่ไลฟ์แรกจนถึงไลฟ์สุดท้ายเราจะรวบยอดให้แล้วเราก็จะไปหารเฉลี่ยว่าโอเคคุณจะได้ใบการ์ดสุ่มเท่าไหร่ส่วน lucky fan ที่จะ call กับน้องๆนะครับเราก็จะ สุ่มเลยใครครบ1,000ดาว ก็จะสุ่มเอาสมมติ donate มา10,000คุณก็จะมี10ชื่อในนั้นเลยที่จะจับฉลากนะครับ ประมาณนี้
ฮะก็
Okay, for interfan, if you donate the star for us, I will give you a card member เขาเรียกว่าอะไร member picks member pick
คืออะไรครับ
ใช่ไหมเราต้องบอกเขาอ่ะ
Member Pick คืออะไรครับหมายถึงว่าเป็น รูป
The pick of number of the pick of member of DoMunDi New Gen, yes, to you with 250
อ๋อ อ๋อ who donate at least 250 stars you will have a
stars. Yeah. And if you
photo of the
yeah, the photo, yeah.
DoMunDi boy, but we random to you.
Yes, and if you donate 1,000 star, maybe you will be a lucky fan to call with the members.
วันนี้เลยใช่ไหมครับ
No, tomorrow พรุ่งนี้
อ๋อ If you donate at least 1,000 stars, you will we will pick
อืม อืม
Randomly of those who
อืม
donate above 1,000 stars to video call with DoMunDi Museum
อืม อืมอืม Yeah,
tomorrow.
yes. So the donate star will give the member who wins this campaign นะฮะ โอเคครับ ทุกคนโอเค เดี๋ยวน่าจะ
น่าจะ
ได้และใกล้และทุกคนเดี๋ยวรอนิดนึง
ครับ
ไม่น่าจะนานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เซตน่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าครับป่ะเดี๋ยวเราไปเจอของจริงกันดีกว่าไลฟ์ของจริงเสียงชัดภาพชัดนะฮะทุกคน โอเคครับ